มวยไหมล่ะมวยไหมล่ะ มวยไหม ไม่ลอง
何？お前はもう死んでいる。
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
แม่ง ไอ้ขี้ถ้าแม่งเขียวนะ อันนี้ก็ไม่ใช่ เฮ้ยเท่าไหร่วะ ร้อยห้าสิบ
สวยดีนะ ถ้าว่าแพงไหม
ร้อยห้าสิบก็ก็ถือว่าก็ถือว่าราคาเนี้ยแต่มันลดไงถามว่าอยากได้ไหม
แพงไหม
อยากได้แต่ แต่ แต่เราก็ มันมันมัน อืม
นี่อันเด็กนี่น่ารักอ่ะเอออันนี้ผมว่าน่า
อันนี้เป็นสีแต้มสีลอก
อ๋อเหรอ
ใช่ โอ้มีขวดแบบวิทยาศาสตร์ด้วยนะฮะพวก กันคันตูดนะฮะ
มันตูดเสียแล้ว มันตูดเสียแล้ว
เฮ้ย แก้แบบ อิตาลีนะฮะ แต่เป็นสีเคลือบ
ไหนลองทำท่ากินดีจะต้องพูดภาษาอิตาลีได้ไหม
เวลากินฮะเราอย่างนี้ ผมจะไม่ได้หกเข้านี้คือหกให้
โอเคดีมากทำถูก มันไม่ส่องเลยเหรอ
อันนี้ไม่ต้องส่องเพราะมันเป็น เป็นเซรามิกเป็นพวกเซรามิกแท้
อันนี้สวยนะ ชงชากินร้อน
ร้อยยี่สิบบาทห้าใบ ร้อยยี่สิบบาทห้าใบ ถังขยะ ถังขยะวันพีซครับใครชอบวันพีซก็ มาตามมาได้เลย
ๆเฮ้ย นี่ก็เรียกว่าของอะไรแบบเนี้ย
อันนี้เป็น เขาเรียกงานชนเผ่าอ่ะ นี่พวกฮาวายมั้งพวกเนี้ย แต่ไม่มีความรู้อ่ะ ถ้ามีความรู้ก็ดีดิ
เห็นเป็นไรเลย เราดูไว้ให้คนอื่นไง
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
ของเยอะที่นี่ของเยอะมาก แนะนำเลย โอ้ประตู
เป็กชอบเปล่า
ไม่ไม่
ไม่ใช่ท้ายนางหรอ
เป็นภาษาญี่ปุ่น
สะสมไง
โอ้เป็น box set เว้ย เรื่องอะไรไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เรื่อง เป็นดีวีดีหมดเลย ดูดิ
เรื่องนี้น่ารักอ่ะสีชมพูอ่ะ น้อง
อุ้ยหนัง
นี่ ของใครนะ
ไม่ใช่ของหนู ไปอินเสิร์ตดีกว่า มวยไหมล่ะมวยไหมล่ะ มวยไหม ไม่หรอก
何お前はもう死んでいる。
อีสัส อีเหี้ย
อุ้ยเชี่ยแม่งเจ็บเหมือนกันนะเว้ยพี่
ก็เจ็บดิไหนดูดิ หนักไหม
อยาอยาอยา ให้มา insert ไม่ให้มาต่อยกันเอง insert นะอันเนี้ยไม่ต้องตัดมันตัดตัดกูออกนะตัดกูออกนะ วันนี้ ก็ยังไม่เจอของที่ใช่ ยังไม่มีอะไรเลยทั้งแก้วยูเรเนียมทั้งแก้วแคดเมียมรวมไปถึง kitty นะฮะ ก็ ฝากไว้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ชอบบอกชอบไม่ชอบก็บอกว่าชอบนะฮะ แล้วก็ ลากันไปก่อนครับผมสวีดัสสวัสดีบ๊ายบาย